นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการยิงโฆษณานะครับ ผ่าน TikTok นะครับจากช่องของเราเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงโอเค ครับอันดับแรกเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับ TikTok ก่อนเลยครับผม
Ultrasonic Detector ครับผม
พอเข้ามาที่แอปพลิเคชัน TikTok ของเราแล้วนะครับ ให้ดูบริเวณด้านขวาล่างนะครับ ด้านขวาล่างเนี่ยจะมีคำว่าโปรไฟล์นะครับ ให้ไปดูที่โปรไฟล์ของเราก่อนนะครับ อันดับแรกเลย คลิกเข้าไปที่โปรไฟล์ครับ เมื่อคลิกมาที่โปรไฟล์เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวจะให้เรามา เลือกคลิปนะครับวิดีโอของเรานะครับ ว่าเราจะใช้คลิปไหนในการโฆษณาออกไปนะครับ ก็ให้เราเลือกคลิปนั้นเลยนะครับ อย่างเช่น ผมใช้คลิปนี้นะครับในการโฆษณา
แทบจะไม่ต้อง
เมื่อเราคลิกมาแล้วนะครับ ให้เรา ดูบริเวณจุด 3 จุดด้านขวาล่างนะครับ คลิกลงไปเลยนะครับ คลิกลงไปเลย จุด 3 จุดด้านขวาล่างแล้วจะมีคำว่าโปรโมทนะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ จะมีคำว่าโปรโมท ให้เรากดโปรโมทครับ ตัวนี้คือการโปรโมทโฆษณานะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะมีนะครับวัตถุประสงค์ ต่างๆนะครับ เป้าหมายของคุณคืออะไรนะครับ อันดับแรกก็คือการบูตบัญชีนะครับ สามารถเลือกได้ อันที่2คือการซื้อสินค้าที่มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องคลิปมีตะกร้านะครับ อันที่3คือข้อความเพิ่มเติม อันนี้ ผมจะเลือกเป็นการซื้อสินค้าที่มากขึ้นนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าเราในคลิปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาเลือกกำหนดผู้เข้าชมนะครับ ผู้เข้าชมก็จะมีผู้เข้าชมเริ่มต้นนะครับ TikTok เลือกให้เรา อันนี้ก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ส่วนอีกอันก็คือสร้างของเราเองนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างของเราเองได้เลือกอายุเลือกเพศเลือก ตำแหน่งที่ลูกค้าอยู่นะครับ สามารถเลือกได้แล้วก็ความสนใจนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกกลุ่มเป้าหมายที่ผมได้เคยสร้างไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับก็มาดูกันว่าจะเอากลุ่มไหน โอเคนะครับ สามารถแก้ไขได้ เนี่ยแก้ไขนะครับ เห็นไหม บันทึก บันทึกโอเคนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยมีกลุ่มเป้าหมายที่สร้างไว้นะครับ ก็กดสร้างของเราเองนะครับ ตั้งชื่อนะครับ ใส่อายุ นะครับ แล้วก็สถานที่นะครับ ความสนใจเลือกให้เสร็จทั้งหมดแล้วกดบันทึกนะครับ พอกดบันทึกเนี่ย เขาก็จะเด้งกลับมาอยู่ หน้านี้แหละ โอเค เป็นอันว่าเราเลือกกลุ่มเป้าหมายเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาอยู่ในช่องของ งบประมาณนะครับเนี่ยก็ต้องดูว่าคลิปที่เราเลือกมาเนี่ยถูกไหมนะครับ ยอดเข้าชมวิดีโอโดยประมาณเนี่ยจะเข้าชมได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ จากที่เราเลือก นี้ผมก็จะเลือกไปที่50 บาทต่อวันนะครับ50 บาทต่อวัน โอเค3วันนะครับอันนี้เลือกสัก4วัน 4 วันนะครับ แล้วก็การชำระเงินเนี่ย TikTok เขาจะมีคูปองส่วนลดมาให้นะครับ เราก็สามารถใช้ได้นะครับ โอเค 4 วันนะครับ ก็ลบ 20 บาทครับ แล้วก็กดชำระเงินได้เลยนะครับ วิธีการชำระเงินเนี่ยก็จะมีหลายแบบครับ มีใช้บัตรเครดิตก็มีนะครับ ใช้ PayPal ใช้ Rabbit Line Pay หรือ True Money หรือ Bank Transfer นะครับ หรือง่ายๆเลยก็ชำระเงินผ่าน QR Code นะครับ สแกนผ่าน QR Code ได้เลยนะครับ เมื่อเราชำระเงินเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยครับ ก็ตัวโฆษณาเนี่ยมันก็จะเริ่มไปตรวจสอบนะครับ แล้วก็วิ่งเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวผมวิธีการชำระเงินเนี่ยผมจะใช้เป็น Bank Transfer นะครับ ก็จะผ่านแอปได้เลยครับ ถ้ามีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ